วันนี้เรามาที่คำที่ สิบเจ็ด นะครับคำที่ สิบเจ็ด เนี่ยก็คือคำว่า 太 นะครับคำว่า 太 ถ้าดูดีๆ จะคล้ายๆกับคำว่า 大 นะครับ เนื่องจากว่าในอดีตกาลเนี่ยคำว่า 大 กับ 太 มีที่มาเดียวกัน แต่ว่า 太 เนี่ยคือเขาเพิ่มจุดข้างล่างเพื่อเน้นย้ำนะครับ เพื่อเน้นย้ำว่ามันใหญ่กว่าใหญ่อีก ดังนั้นความหมายมันก็จะแปลว่าเกินไปนะครับผม อย่างเช่น 太大了太大了 แปลว่าใหญ่เกินไป 太闲了太闲了 ก็จะแปลว่าว่างเกินไปนะครับ นอกจากนั้นนะครับคำว่า 太 เนี่ยมันยังสามารถพูดถึงในเรื่องของรุ่นนะครับ อย่างเช่น คนในครอบครัวมันก็จะมีคุณพ่อ คุณพ่อของคุณพ่อก็คือคุณปู่คุณย่าคุณยายคุณตาใช่ไหมครับ แล้วก็ก็มีคนทวดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคำว่า太爷爷太奶奶เนี่ยก็จะใช้เรียกปู่ทวดหรือย่าทวดนะครับผม太奶奶ก็คือย่าทวด ส่วน太爷爷ก็คือปู่ทวดนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ มันจะแปลว่าสูงส่งนะครับ ซึ่งคำนี้เนี่ยก็จะเจอได้ในพวกหนังหรือละครย้อนยุคนะครับ อย่างเช่น太后นะครับ 太后 เพราะว่าเป็นแม่ของฮ่องเต้เนาะก็เลยมีตำแหน่งสูงส่ง 太子ราชทายาทเพราะว่าจะเป็นฮ่องเต้คนต่อไปก็เลยใช้太ได้นะครับ หรือว่า太上皇太上皇เนี่ยก็คือคุณพ่อของฮ่องเต้นะครับ ก็มีตำแหน่งสูงส่งเหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่แล้ว太上皇มักจะเป็นฮ่องเต้ที่สละบัลลังก์ให้ลูก แล้วก็ตัวเองขึ้นเป็น太上皇หรือว่าฮ่องเต้ผู้บุกเบิกแผ่นดินเนี่ยเขาก็จะตั้งพ่อตัวเองเป็น太上皇เช่นกันนะครับ และอันนี้ก็คือคำที่ สิบเจ็ด 太นะครับ